วัตถุดิบสดๆเลยครับท่านผู้ชมพุ่นนะ <laughs> อยู่กลางทุ่งพุ่นนะครับ เห็นผู้ชมหลายคนถามนะครับเนาะว่าเนื้อร้านบ่าวบอยคือสดแท้บ่สดจังได๋บุนะครับ <laughs> หยอกหยอกครับบ่เกี่ยวครับอันนั้นงัวเพิ่นครับผม ลงเนื้อใหม่ๆครับมาเบิ่งแต่ละส่วนละสัตว์ด้วยครับท่านผู้ชม อันนี้ของพวกต้มนะครับพวกนี้เป็นเอ็นครับเอ็นแก้วโอ้เหลืองๆเลยครับนี่งามๆเลย นี่เราก็มีตัวเดียวอันเดียวพร้อมด้วยครับไข่หะล้ำก็มีครับผม ลิ้นครับผมสายเลี่ยไม่ไม่ครับยังอุ่นๆอยู่ครับเนี่ยอันนี้ตับเลยครับเด้ออันนี้ใส่งัวสองตัวครับมื้อนี้ <laughs> อันนี้เป็นตับยอนนะครับเนาะนี่ครับตับยอนหนึ่งตัวมีหนึ่งอันครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งยอนครับหนึ่งตัวอีกหนึ่งอันครับผมงามๆเลยตับขอบคุณนะครับเหลี่ยมภาพภาพเลยครับ สดๆเลยครับ มาใหม่ๆครับผม แล้วก็มีบักไข่หลังกับหัวใจนะครับ หัวใจนี่กึบกับดีครับนี่ไข่หลังงามๆเลยใสเบิดใสปิ้งมาส่วนครับขั้นเทหน้าครับผมขั้นแดนหมดแล้วครับรุ่นนี้ใหญ่ปานนี้ดอกไอ้สามสิบกีบครับสามสิบกีบก็ใหญ่ๆเลยครับ สีแบบอุ้มทุมนะครับบ่ดำบ่คำนี่ครับดอกจอก อันนี้บีครับพวกบีครับบีแท้ครับผมบีสดๆนี่สดบ่สดก็เบิ่งเอาจากสีตับก็ได้ครับนี่เขาเทียบใส่กันเลยครับมันเป็นมาจากงัวตัวเดียวกันนะครับตับก็สิเป็นสีเดียวกันยังใสคือกันครับเนี่ยสีเป็นเดียวกันเลยคันมันบ่สดมันสิเป็นสีซีดๆจืดๆดอกครับตรงนี้นี่ครับยังใสๆครับ สีใหม่ๆเลยปาดมาจากตับครับอันนี้ก็เป็นเนื้อสะโพกบวกดากนะครับเด้อโอ้ใหญ่แห้งครับท่านผู้ชมเอ้ยงามๆเลยครับเดี๋ยวต้องเอาไปแต่งอย่างน้อยนะครับเนาะว่าหันนี่ก็ยังยึกๆอยู่ครับนี่นี่ครับสะโพกบวกดากคือกันครับ อันนี้เด้งดึงดังดึงดังงามๆนี่คือเสือร้องไห้นะครับบ่พลาดครับร้านบ่าวบอยสิมีเสือร้องไห้บ่ขาดเลยครับเพราะว่าเฮาคัดมาแต่ส่วนที่มันมีบักพร้าวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับคือบักพร้าวครับวิดนี้ไปก็บ่มีแล้วครับก็ที่เป็นมันก็สิค่อยๆบางลงบางลงเนาะครับเนี่ยให้เบิ่งผิวสัมผัสมันครับอันช่วงหัวนั่นก็สิหนาๆครับนี่ลอกมานี่แม่นบักพร้าวเบิดเด้ครับนี่พอวิดออกจากนี้ไปมันสิบางลงบางลงจอยลงครับนี่คัดแต่บักพร้าวนี่อันนี้คือกันครับนี่ก็สิมาแหวกสู่เบิ่งอีกคือเก่าล่ะครับนี่คัดมาแต่บักพร้าวเลยครับใหญ่ๆหนาๆจังซี่เลยครับมันงามๆจังซี่เลยบ่สดนี่แกงสิบ่ไปครับ มันสีด้านไปเลยเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเนื้อสามชั้นครับผมเอามาเฮ็ดพวกเนื้อเปื่อยครับเมนูเนื้อเปื่อยทั้งหลายครับก็คือสิใส่เป็นเนื้อสามชั้นแบบนี้เลย แบบที่เขาเฮ็ดในก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนำทางภาคกลางทางกรุงเทพพู้นล่ะครับ นี่เลยมันก็สิอยู่ในเมนูพวกต้มแซ่บต้มขมเนื้อเปื่อยเอาไปใส่ในหยอยแหน่เอาไปใส่น้ำอูเพียน้ำจังซี่นะครับโอ้หนักตอนไงครับตอนนี้หนักหลายโลอยู่สาเหตุที่ว่าเนื้อสามชั้นก็คือมันมีเป็นชั้นของไอ้พวกพังผืดพวกเอ็นเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเนื้อครับแล้วก็เป็นชั้นของไขมันนำกันครับที่มีสาม layer สาม texture นำกันนี่ครับพอต้มเปื่อยออกมาแล้วเนี่ยโอ้แซ่บขนาดนี้ครับนี่อันนี้เป็นนอกครับงามๆเลยยังดึงๆอยู่ครับนี่พวกมีมันหลายๆสิครับมันบ่สดมันสิด้านนะครับเนาะนี่ยังสดๆอยู่ครับแกงได้ข้างที่น่องลายครับน่องลายใช้เฉพาะน่องลายที่อยู่กับขาหน้านะครับนี่ครับ น่องลายขาหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับ สิเป็นตอนน้อยๆครับตอนบางๆตอนน้อยๆแต่ว่ามันสิลายมันหลายครับปาดออกมาแล้วเอาไปเฮ็ดจิ้มจุ่มนี่สุดสิแซ่บเลยล่ะครับ แซ่บกว่าซุหม่องครับในเมนูแจ่วฮ้อนครับแซ่บกว่าทุกส่วนแล้วครับน่องลายขาหน้านี่ครับขาหลังก็มีมาให้เปรียบเทียบหน่อยนึงครับนี่คือเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะนี่ขาหลังก็สิเป็นจังซี่มันสิเป็นลายลักษณะแบบนี้ครับ ลายแบบบ่บ่หลายอะนะพวกนี้มันสิเป็นลายถี่ๆครับปาดออกมามันสิเป็นแบบเป็นเส้นไผเส้นมันเลย ลายถี่ๆครับ นี่เยอะๆเลยครับ อันนี้ ใส่อ่อนครับนี่อาจจะมาเฮ็ดเป็นพวกเมนูใส่ขอดเนาะครับก็มีย่างใส่ขอดต้มขมใส่ขอดต้มแซ่บใส่ขอดจังซั่นนะครับนี่ครับเลือดใหม่ๆสดๆแดงเข้มเลยครับ สดๆใหม่ๆอันนี้เพียนะครับเด้อใส่เป็นเพียแท้ๆจังซี่ครับ หัวหัวเลยครับเพียหัวพุงสองตัวครับ นี่ข้างล่างในถุงนี่เป็นเพียปั้นโพนครับ อ่าพวกเพียนี่เราก็ต้องเอาไปจัดการต้มซะก่อนนะครับต้มแล้วก็กรองซะก่อนครับก็เรียนเชิญครับอยากกินสดๆใหม่ๆจังซี่ล่ะ <laughs> อยากกินสดๆใหม่ๆ แค่ว่าสิบอกว่าเป็นๆเลยก็ได้ครับอ่าแม่ก็เรียนเชิญนะครับเด้ออยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผมบ้านหนองสองห้องนะครับตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผมโทรมาจับจองเมนูได้ครับ โทรมาจองล่วงหน้าครับก็บ่ได้ว่าขายดีอิหยังมากมายหรอกครับบ่ได้ถึงกับลูกค้าล้นร้านดอกแต่เพียงแต่ว่าอาหารเฮาเฮ็ดสดใหม่ทุกจานนะครับเริ่มจากศูนย์เบิด ก็คือสิบ่สับบ่ซอยบ่หยังเตรียมไว้เลยลูกค้าสั่งก็จังสิซอยเพื่อคงความสดมันครับสังเกตเบิ่งตอนน้อยๆนี่ครับนี่มาจากงัวตัวเดียวกันกันเฮาซอยไว้นี่ครับก็คือสีมันสิซีดลงทันทีครับมันสิ มันสิบ่คักอะนะครับนี่แซ่บอยู่ก็สิบ่คักปานใดแฮ่งน้อยกว่านี้แฮ่งสับทิ่มไว้เลือดแฮ่งสิออกไปหลายแฮ่งสิ แฮ่งสิรสชาติกับกลิ่นแฮ่งสิเปลี่ยนครับ นี่ครับเพื่อคงความสดก็สิเอาไว้เป็นตอนใหญ่ๆจังซี่ล่ะครับ มันก็เลยสิอยากซ่าแหน่หน่อยนะครับแม่นแท้เป็ดห่าน ไก่บ้าน ไก่งวงอิหยังหมู่นี้ครับก็คือสิบ่ซอยบ่หั่นเลยก็คือเป็นโตเลยลูกค้าสั่งเทื่อนึงก็จังเฉือนออกมาเอามาลาบทีละทีละหน่อยละหน่อยทีละตามออเดอร์นะครับนะ เพื่อคงความสดให้ได้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดครับผม ก็เรียนเชิญครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 สี่หน้าสี่กลางสี่ท้ายตามประสาคนมักสี่ คลิปนี้พามาเบิ่งเนื้อครับสั้นๆครับผมเดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินสู่เบิ่งอีกคลิปนึงนะครับนะลูกค้าก็ออเดอร์กันตอนนี้ก็ยาวอยู่ก็เลยต้องได้ถ่ายให้เบิ่งเท่านี้ก่อนเดี๋ยวในรายละเอียดของเมนูแต่ละอย่างเดี๋ยวสิถ่ายมาสู่เบิ่งเป็นอีกคลิปแยกนะครับเนาะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันนะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ มักตัวใดมักตัวใดมักตัวใด